สวัสดีค่ะ ข่าวลือลิซ่าร่วมรายการ Asian Super Young เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาขึ้นบนโลกโซเชียลกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ได้เกิดกระแสข่าวลือหนาหูขึ้นมาว่าน้องลิซ่า BLACKPINK จะปรากฏตัวเป็น Mentoring Another Survival Show ในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับรายการ Asian Super Young ทางช่อง Youku ซึ่งเป็นรายการเกี่ยวกับการคัดเลือกเฟ้นหาเด็กฝึกหัดที่ดีที่สุดทั่วเอเชีย โดยจะเน้นถึงความสามารถด้านการดนตรี การแดนซ์ และการแรปค่ะ โดยน้องน่าจะได้มาเป็นคล้ายๆ mentor ในรายการ Youth with You ทั้งนี้นะคะ ระหว่างที่แฟนๆ ทุกคนรอการโปรโมทรายการอยู่นั้น เราก็ได้เห็นถึงการเปิดเผยรูปภาพของเหล่าคนดัง ที่จะถูกเชิญมาให้เข้าร่วมรายการดังกล่าวอีกด้วย อาทิเช่น
เจโช แจ็คสัน ยี
ทาคุยะ คิมูระ และน้องลิซ่า BLACKPINK ค่ะ เรียกได้ว่าแต่ละท่านไม่ธรรมดาเลยนะคะ และหลังจากข่าวลือดังกล่าวนี้แพร่สะพัดไปทั่วโลกโซเชียล ชาวบลิงก็ตื่นเต้นและใจจดใจจ่อกับการร่วมงานกับเหล่าคนดังในครั้งนี้เป็นอย่างมาก พากันเข้ามาคอมเมนต์ถึงกระแสดังกล่าวกันเป็นจำนวนมาก ส่วนพวกเขาจะว่าอย่างไรนั้น เรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เจโช ทาคุยะ ลิซ่า เชียนซี ซูเปอร์สตาร์ทั้งนั้น ถ้าจริงนี่ขนลุกเลยนะ น่าจะแบบรายการเที่ยวรอบก่อนที่จะเอารูปน้องขึ้นเพื่อเรียกสปอน อันนี้น่าลุ้นค่ะ เพราะช่อง Youku เป็นของแจ็คหม่าเงินหนาเหมือนกัน รอบรู้จริงๆค่ะชอบมาก ทั่วเอเชียเลย โอ้ my god ถ้าจริงนี่ถือว่าเป็นรายการแข่งขันไอดอลโปรเจกต์ใหญ่ที่สุดที่เคยมีมาเลยนะ อยากให้ได้ไปช่วงโควิดซาแล้วไม่ต้องสอนออนไลน์จัง ถ้าออนไลน์จะเหมือน Youth with You Too มันก็สนุกแต่จริงๆไปได้สุดกว่านี้ ใครๆก็อยากร่วมงานน้องปังให้สุดลูก โอ้โห เจโช ทาคุยะ แกงไม่แกงไม่รู้ แต่ก็ขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติเสนอน้องลิสร่วมกับระดับตำนานขนาดนี้ และนี่ค่ะก็เป็นคอมเมนต์จากบริงในบางส่วนเท่านั้น แอดก็ได้เอามาอ่านให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ งานนี้จะโดนแกงหรือไม่นั้นก็มาลุ้นกันอีกทีนะคะ ส่วนตัวแอดคิดว่าถึงยังไม่มีประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือถ้าหากน้องลิซ่า BLACKPINK ถูกเชิญให้มาร่วมรายการดังกล่าวจริง รับรองค่ะว่ารายการต้องปังระเบิดแน่นอน ส่วนเพื่อนๆคิดเห็นยังไง ก็คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารรวดเร็วก่อนใคร เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ